สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะเป็นความแปลกใหม่นิดนึงของช่องเราเนาะ เพราะว่าวันนี้วิวจะมาย้อมผมนั่นเองด้วยโฟมย้อมผมของ BLACKPINK นั่นเองนี่ ยี่ห้อ Mise en scène ซึ่งสี Rose Gold ก็เป็นรูปจีซูอย่างนี้ รอบๆกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือทีแรกไม่ได้คิดจะซื้อยี่ห้อนี้ไง แต่บังเอิญว่ามี plan จะไปทะเลพอดีแล้วเห็นคนทวิต ในทวิตเตอร์ผ่านมาว่าแบบใช้ยี่ห้อนี้ของ BLACKPINK อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบย้อมติดอะไรเงี้ย เราก็เลยลองดูละกันที่แรกอะวิวจะย้อมอีกสีหนึ่งที่เป็นสีชมพู เดี๋ยวให้ดูข้างบนเหมือนอันนี้จะเป็นสีทั้งหมดมั้ง เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นสีทั้งหมดที่ยี่ห้อนี้มีมั้งแรกอะวิวว่าจะเอาสีนี้สีชมพูเลย แต่ว่าวิวหาไม่เจอวิวก็เลยเลือกสี Rose Gold อันนี้ของจีซูมาแทน ซึ่งเหมือนมี2สีมั้งที่ยังไม่เข้า คือเราเห็นว่าเขาเขียนว่าในทวิตเตอร์เขาเขียนว่าซื้อที่วัตสันเราก็เลยไปหาตามวัตสันอย่างเดียว ส่วนใหญ่สีที่เหลือมันก็จะเป็นเหมือนแบบสีธรรมชาติ สีธรรมดาอะไรเงี้ย สีกากีสีดำสีน้ำตาลอะไรประมาณนั้นแต่ว่าสี Rose Gold ก็มีเหลืออยู่นะ แต่ที่แรกไปดูที่วัตสันสยามอะมันเหลือแค่กล่องเดียว ซึ่งไม่พอเราผมยาวแบบยาวมากอยู่นี่ ค่อนข้างยาวก็เลยซื้อมา2กล่อง อันนี้ไปซื้อได้แถวบ้านที่วัตสันแถวบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วราคามันจะอยู่ที่เห็นเขาขายกันอะปกติก็ประมาณ250 200 กว่าๆอะไรเงี้ยแหละ แต่ว่าที่วัตสันตอนนี้ด้วยความที่มันมีโปรชิ้นที่2บาทเดียวใช่ไหม ก็เลยขายเป็น399 ชิ้นที่2บาทเดียว ก็เหมือนกับแบบตกกล่องละ200บาทอะไรเงี้ย ก็คือถ้าซื้อผ่านวัตสันหรือแบบซื้อผ่านร้านที่แบบว่านำเข้ามาแล้วอ่ะ ก็จะมีภาษาไทยแปะไว้ให้วิธีการใช้อะไรต่างๆนานา อยู่ข้างกล่องเลย สีก็จะมีบอกประมาณนี้ว่าแบบสีผมประมาณนี้จะได้อะไรประมาณไหน เดี๋ยวเราก็จะลองดู เพราะว่าสีพื้นเราก็ เคยกัดมา2 2 แต่ว่าตอนนี้สีเรามันแบบว่าไม่เท่ากันอ่ะข้างนอกมันจะค่อนข้างแบบเหลืองๆ แต่ข้างในจะแบบชมพูชมพูหน่อย ซึ่งตอนที่เราไปซื้ออ่ะเขาก็ถามเราว่า คนขายที่วัตสันก็ถามเราว่าเนี่ยใช้เป็นสีนี้อยู่ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วคือไม่ใช่ที่แรกก็คือเราเป็นผมสีแดงย้อมสีแดงชมพูมาเนาะ แล้วมันหลุดเป็นสีคล้ายๆอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลองดูว่า มันจะออกมาเป็นยังไง หน้าก็ไม่ได้แต่งด้วยวันนี้ขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ซึ่งข้างในก็จะมีอุปกรณ์พร้อมเลย อันนี้ฝา อุปกรณ์เยอะมาก เขามีผ้าคลุมให้เราด้วยนะ ข้างหลังก็จะมีวิธีใช้ แต่เป็นอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ เกาหลี จีน เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน แต่เขาให้ทำบนผมแห้งเนาะ เพราะมันเป็นโฟม ชโลมลงบนผมแห้ง Direction มีภาษาอะไรบ้าง ก็คือมีแค่3ภาษาแหละ เกาหลี จีน อังกฤษ แต่เขาก็มีรูปเลิฟอะไรบอกอยู่นะ ก็คือเขาให้เท มีครีมอยู่3อย่าง โอ้ย อันนี้ก็คือขวดที่เดี๋ยวจะเอาไว้เขย่าใช่ไหม มีน้ำอยู่ข้างในแล้ว แล้วก็อีก2ห่อที่ต้องเทลงไปผสมกับ ตัวนี้ พอเทลงไปเสร็จใช่ไหม ปิดฝา เย้ ปิดฝาเสร็จแล้วก็เขย่า ซึ่งเขาบอกว่าข้อควรระวังก็คือไม่ควรจะเขย่าขึ้นลง ให้ควรเขย่าแค่แบบซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือหลังทำเป็นเซรั่ม ชุดเขาจริงจังมากเลยอ่ะ อุ้ยมีถุงมือด้วย ร่วงไปแล้วข้างหนึ่ง จริงจังมากอะใส่ไงหรอ ในหัวในหางอะ ดูไม่ออกอะ อ๋อ อันนี้เป็นไอ้นี่ที่คาดคอ มันจะขาดก่อนไหมนี่ อายา นี่ ใส่ครอบลงไปอย่างนี้ โอ้ยจริงจังมาก แล้วก็มีที่ผูก เหมือนเวลาไปกินปิ้งย่างเกาหลีป่ะที่จะแบบมีอย่างนี้ให้เลยอะ เกาหลีมันเกาหลีจริงๆ โอเค เดี๋ยวไปลองกัน ขอให้มันสีสม่ำเสมอกันด้วยเถอะสาธุ นี่ย้อมออกมาแล้วเป็นสีอย่างนี้ เหมือนแบบชมพูเข้มอยู่เหมือนกัน แล้วสีมันหม่นกว่าที่คิดนะ สรุปแล้วใช้ไปแค่กล่องเดียวเองนะ กล่องเดียวพอกับความยาวผม คิดดูสิ นี่ ชม สีก็ค่อนข้างเท่ากันนะ ดูสิ ค่อนข้างเข้มอยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวสีมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆนั่นแหละ จากที่เราทีแรกเราเป็นสีชมพูอ่อนๆ สีเหลืองนี้ใช่ไหม พอย้อมไปกับ Rose Gold อันนี้ก็ โอ้เข้มกว่านิดนึงไหม ดูจากสีตรงนี้มันก็จะได้ประมาณนี้ นั่นเองส่วนสีดำแน่นอนผมดำย้อมสีที่แบบเป็นสีสีอ่ะยังไงก็ไม่สามารถเป็นแบบสีชมพูอย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าดูดีๆแล้วไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่ามันจะมีความแบบว่า เหลือบๆชมพูมาหน่อยแต่ว่ายังไงผมดำมันก็คือผมดำอยู่ดีไม่ว่าจะย้อมสีม่วงสีเขียวสีอะไรถ้ามันติดมันก็จะติดแค่แบบ เป็นผมดำที่มีเหลื่อมๆสีให้เห็นนิดหน่อยอะไรเงี้ยเผลอๆสระไปครั้งสองครั้งก็คงไม่อยู่แล้วมั้ง ถ้าอยากได้สีผมแบบแปลกๆอะไรเงี้ยก็จะต้องกัดซะส่วนใหญ่ถ้าย้อมสีผมปกติ ที่ไม่ต้องกัดก็น้ำตาลอะไรพวกนี้พวกโทนน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเป็นสีชมพู สีม่วงสีฟ้าอะไรพวกนี้แน่นอนยังไงก็ต้องกัดก่อนซึ่งมันก็แบบอาจจะทำให้ผมเสียอยู่ ส่วนเราย้อมอันนี้แล้วผมเสียไหม เป็นคำถามที่ตอบยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเสียตั้งแต่ก่อนทำแล้วไงแต่ ก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียไปมากกว่าเดิมอ้อและที่สำคัญคือ กลิ่นจะเรียกว่าหอมดีไหมคือที่แรกอะตอนที่ผสมยาย้อมผมใช่ไหมก็รู้สึกแบบเอ้ยทำไมกลิ่นมันดูหอมๆแต่พอหยิบมาดมใกล้ๆอะมันไม่ได้หอมขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่แบบกลิ่นที่แบบเวลาแบบย้อมผมแล้วแบบเป็นกลิ่นเคมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ พวกเซรั่มอะไรพวกเนี้ยก็หอมก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรีวิวในการพิจารณาว่าย้อมสีผมของชื่ออะไรนะ Mise en scène สีนี้หรือว่าสีไหนจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นอีกหนึ่งรีวิวแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เปลี่ยนสีผมเรียบร้อยแล้วแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอัดอีก vlog แล้วนั่นเองไม่ได้ไปทำที่ร้านอะไรใดๆทั้งสิ้นแน่นอนว่าทำมาจากจีซูวันนี้จ้า สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้ว vlog หน้าวิวจะพาไปไหนพาไปทำอะไรพาไปดูอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ